สเปคของ Redmi 12 5G จะเป็นโทรศัพท์มือถือสเปคคุ้มที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 4 Gen 2 ตัวแรงจัดเต็ม มีการเปิดตัวเริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Redmi 12 5G เปิดตัวแบบ global แล้วนะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจ และชิปเซตตัวใหม่ที่เขาใช้ก็คือตัว Redmi ตัวนี้นะครับเป็น Snapdragon 4 Gen 2 ถึงแม้ว่าชิปเซตตัวนี้จะเป็นระดับเริ่มต้นนะ แต่คะแนนผลทดสอบเนี่ยก็ถือแรงกว่าพอๆกับ Snapdragon 695 เลยก็ว่าได้นะครับ แถมราคาในอินเดียเนี่ยน่าสนใจมากเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ และมีการยืนยันแล้วว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะถูกนำมาวางขายในประเทศไทยด้วย เพราะมีการผ่านการทดสอบจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Redmi 12 5G เนี่ยจะเป็นรุ่นที่รีแบรนด์มาจาก Redmi Note 12R 5G นะครับที่มีในเฉพาะประเทศจีนเท่านั้น และดีไซน์ที่คล้ายกับCrystal Glass นะครับที่ใช้กระจกเป็น Gorilla Glass 3 ทั้งบนหน้าจอบนนะครับที่ใช้นะ แล้วก็ด้านจอด้านหลังด้วย ตัวเครื่องเนี่ยมาลักษณะที่บางนะครับ เพียงแค่ 8.17 มิลลิเมตรแถมยังรับมาตรฐานทนละอองน้ำนะครับ ทนฝุ่น IP53 ด้วย มาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD 6.79 นิ้ว refresh rate 90 Hz ความละเอียดหน้าจอ Full HD Plus นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของความสว่างที่ดันได้สูงถึง 450 nit Touch Sampling Rate 240 Hz นะครับ ตัวนี้กล้องหน้าดีไซน์สวยงามนะเจาะรูวางไว้บริเวณตรงกลางด้านบนเลยนะครับ ให้ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล อ๋อ มีการอัปเดตจากรุ่นก่อนนะ เป็น 8 ล้านพิกเซลแทนนะครับ และในเรื่องของกล้องหลังให้มา 2 ตัวเลยหลัก 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ macro 2 ล้านพิกเซลครับ แต่วิดีโอ 180p นะครับ อยู่ที่ 30 fps ด้วย ในเรื่องของ RAM นะครับ LPDDR4X นะครับ ROM UFS 2.2 นะครับ มี 3 รุ่นด้วยกันนะครับ เริ่มต้นคือ RAM 4 หน่วยความจำ128 เนาะ ต่อท็อปคือ RAM 8 หน่วยความจำ256 ครับ เพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดถึง1 TB ในส่วนตรงนี้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ การชาร์จที่เร็ว 18 วัตต์ Android 13 นะครับ MIUI 14 เวอร์ชันใหม่ล่าสุด รูฟัง 3.5 มิลก็มีมาให้สำหรับคนที่ใช้นะครับ IR Blaster ควบคุมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องด้วย มาดูข้อมูลในเรื่องของสีนะครับ ตัวนี้มี 3 สีได้แก่สี Moonstone Silver นะครับ สีเงิน สีฟ้านะครับ Coral Blue แล้วก็สีดำ Jet Black นะครับ โดยเริ่มมาจำหน่ายเนี่ยในอินเดียเป็นที่แรกนะครับ ก็คือเดือนสิงหาคมเนี่ยแหละ ราคานะครับ เริ่มต้นคือ RAM 4 GB หน่วยความจำ128 อยู่ที่ 11,999 รูปีอินเดียหรือประมาณ 5,000 บาทนะครับ ส่วนตัวท็อป RAM 8 GB หน่วยความจำ256 15,499 รูปีหรือประมาณ 6,500 บาทครับ ในส่วนรุ่นนี้มีแววจะเข้ามาวางขายในประเทศไทยนะครับ โดยเปิดราคาอยู่ที่ 6,000 นิดๆ โดยประมาณนะครับ และจะเป็นรุ่น 4G เท่านั้นด้วยนะ ที่เปิดเข้ามาก็คือราคา 5,299 บาทนะครับ ที่เขาจะมีการ plan เปิดตัวมา อันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในรุ่น 4G เนี่ยถูกแล้ว 5,200 แต่ส่วนตัว 5G เนี่ยจะเป็นประมาณ 6,000 กว่าอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมารอเพิ่มเติมอีกครั้ง ถ้ามีการเปิดตัวในประเทศไทย เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งนึงอย่างแน่นอนเลยครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับแบ่งขายที่ตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี เรามีแปลงหลายแปลงนะครับที่น่าสนใจมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ว่าจะเป็นที่ดินที่มีสวนผลไม้ภายในแปลง ที่ดินที่มีวิวเขาชัดๆ ที่ดินที่มีบ่อหรือสระภายในแปลง ตัวนี้ก็สามารถสอบถามได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แปลงที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับก็คือแปลงที่ดินที่ติดลำธารนะครับ มีหลายไซส์ให้เลือกตั้งแต่ 200 ตารางวา ไปจนถึง 2 ไร่นะครับ อันนี้สามารถเลือกได้เลย ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ แปลงที่ดินนะครับเข้ามาจากถนนลาดยางเนี่ยไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็ใกล้กับตลาดนัด ใกล้กับชุมชนมีเพื่อนบ้านด้วยครับ และนี่คือภาพถ่ายบางส่วนนะครับของสถานที่จริง ณ เวลาเรายืนที่หน้าพื้นที่ ส่วนรีวิวโดยละเอียดนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีตามมาต่างหากนะครับ โดยจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ อันแรกก็คือเห็นวิวเขาในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ใกล้และก็ไม่ไกลจนเกินไปครับ จุดที่ 2 ก็คือทุกแปลงในที่ดินนะครับ จะมีรางน้ำเนี่ยร่องน้ำไหลผ่านนะครับ ซึ่งถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำเนี่ยจะให้ความร่มรื่น และบริเวณตรงนี้นะครับ น้ำไม่ท่วม บนพื้นดินเนี่ยก็เป็นดินที่ดีนะครับ สามารถเพาะปลูกต้นไม้ได้ สามารถทำบ้านสวน บ้านพักตากอากาศวิวเขา หรือจะทำเป็นบ้านวัยเกษียณก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แปลงที่ดินนั้นใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น อุทยานแห่งชาติพุเตย หุบเขาวง เขื่อนกระเสียว หาดทรายท้ายเขื่อน ที่มีคาเฟ่สวยๆ สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมายสำหรับเพื่อนที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดนะครับ @130npugy นะครับ เพื่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 097 157 9176 นะครับ โทรมาก็สามารถทักได้เลยว่าสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่นะครับ เพื่อเราจะได้แนะนำหรือนัดดูสถานที่เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเนาะหรือว่าคนที่กำลังมองหาที่ดินนะครับที่ทำบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับแล้วก็ได้มีการซื้อไว้แล้วด้วยนะในที่สุพรรณเนี่ยแหละอำเภอด่านช้างตำบลนิคมกระเสียวที่นี้นะครับใกล้ๆกันเพราะนั้นเนี่ยรู้สึกชอบในที่นี้นะครับก็เลยอยากจะมาแชร์มาบอกต่อนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีความสนใจอยากจะหาที่ดินทำบ้านสวนหรือบ้านตากอากาศก็ลองติดต่อมาดูนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย